สวัสดีค่ะทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง porsmiley นะคะ คลิปที่แล้วมันก็จะดูเก่งๆหน่อยเนาะ ปอก็จะเริ่มเป็นตัวเองให้มากขึ้นนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาเห่อแกะกล่องเนาะ ก็ใกล้ช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้ว เพื่อนๆก็อาจจะอยากได้ของขวัญให้ตัวเองกันสักชิ้นหนึ่ง วันนี้ปอก็ไปช้อปปิ้งมาจาก Louis Vuitton เนาะ ก็นี่เลยนี่ ใบส้มตามเคยนะคะ ก็มาดูว่าข้างในเป็นอะไรกัน ในนี้ก็จะประกอบไปด้วยใบเสร็จเนาะ แล้วก็ กล่อง อุ๊ย ถ้าใครที่ตาม ไอ จี ปออยู่เนาะ ก็จะพอทราบกันแล้วว่าปอได้อะไรจาก Louis Vuitton มาเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้เพื่อนๆชมกัน ทันทะดันทันทัน นี่ค่ะ ก็จะเป็น นี่ น้อง Alma บี บี นะคะ ลายหมากรุกเนาะ หรือที่เขาเรียกว่า Damier นะคะ ก็ใบนี้ค่อนข้างที่จะ หานานเลยกว่าจะได้ ก็มาเจอมาได้ที่ไอคอนสยามเนาะ อันนี้รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ ทุกๆคนก็รู้รู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นรุ่นยอดฮิตของ Louis Vuitton เนาะ แล้วก็ สาวๆทุกคนก็น่าจะชื่นชอบกัน อันนี้ก็ใบนี้นะคะ ปอก็ได้เพิ่มในส่วนของการสแตมป์ลายวิเวียนนะคะ เป็นสแตมป์สีทองเนาะ เพื่อนๆดู นี่ ปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะ ยาย <laughs> มีเสียงขนมไม่ได้นะ ก็ใบนี้นะคะ ก็จะพิเศษกว่าใบอื่นนิดนึง เพราะว่าปอก็ได้เลือกสแตมป์นะคะ นี่เป็นน้องวิเวียน เป็นสีทองเนาะ บางคนเขาก็จะเลือกเป็นลักษณะของตัวย่อของชื่อของแต่ละคนนะคะ และที่สำคัญก็คือปอไม่ได้สแตมป์ตามที่ปกติเขาสแตมป์กันเนาะ ที่จะเป็นคำว่า Louis Vuitton ปอเลือกที่จะสแตมป์ด้านหลัง เพราะว่า บางทีอะถ้าเราเบื่อแบบลายการ์ตูนพวกนี้เราก็กลับมาใช้ด้านนี้ได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราอยากโชว์เนี่ย เราก็พลิกน้องออกมาเนาะ นี้ก็จะเป็นกุญแจ นะคะ ที่ดู ข้างในก็จะมี บัคเกิลที่ทางร้านยัดมาให้ แล้วก็เป็นสายยาว นี่ นี่นะคะ พอใส่สายยาวออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ หอมเหมือนเดิม ก็ถ้าวันไหนที่แบบอยากจะเอาคำว่า Louis Vuitton ออกมาก็เป็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวปอจะลองพลิกเอาตัวน้องวิเวียนออกมาให้ดูด้วย
เราก็แค่แบบสลับ สลับตัวหนังให้แบบว่าตัวลายมันมาอยู่ข้างนอก ก็ เป็น
น้องวิเวียนออกมาอยู่ข้างนอก อันนี้ก็จะดูสนุกมากขึ้นนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ปอคิดว่าน่ารักดีหลังจากที่ปอใช้ตัว อี พี Leather แล้วตัว Alma บี บี ที่เพิ่งซื้อมาเมื่อคลิปที่แล้วก็รู้สึกว่าเออมันน่ารักดีสะพายออกมาก็น่ารักถือก็น่ารัก ก็เลย ไปสอยมาอีกใบหนึ่งซึ่งเป็น รุ่นยอดฮิตเนาะ ก็ สำหรับราคาลืมเลย ราคานะคะในช็อปไทยพอซื้อที่ไอคอนสยามนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทเนาะ พอซื้อเมื่อเดือนตุลาคม แล้วนอกจากนี้แล้วนะคะ ก็จะมี น้ำหอมเนาะที่พี่คนขายเขา เอามาให้ปอทดลองใช้ก็คือชอบทุกกลิ่นเหมือนเดิม เพราะว่า ไม่รู้สิมันมันหอมมากอะทุกกลิ่นก็คิดว่าในอนาคตก็น่าจะ เก็บตังค์ซื้อ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะราคาสูงเหมือนกันสำหรับน้ำหอมเนาะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปอนะคะ คลิปต่อไปก็อาจจะเอาสองใบนี้ มาให้ดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ บ๊ายบาย